สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kanyanat Phanasuksanti รหัสนักศึกษา หกแปดหนึ่งสองหนึ่งสามห้าสาม ค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกท่ากายบริหารสมองของเด็กปฐมวัยกันค่ะ วันนี้เราจะมาทำท่าคือท่าจีบ L นะคะ นำมือขวาขึ้นมาเป็นรูปตัว L แล้วก็ซ้ายเป็นจีบค่ะ แล้วก็สลับกันไปนะคะ แล้วก็เพลงที่เราจะใช้บรรเลงก็คือเพลงหนูมาลีค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ
ซ้ายเป็น L ข้างขวาเป็น G โอเคหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนูมาลีมีลูกแมวเมียว ลูกแมวเมียว ลูกแมวเมียว หนูมาลีมีลูกแมวเมียวคนมันดูคล้ายสำลี หนูมาลีไปเที่ยวที่ใด เที่ยวที่ใด เที่ยวที่ใด หนูมาลีไปเที่ยวที่ใดลูกแมวตามไปทันที หนูมาลีมีลูกแมวเมียว ลูกแมวเมียว ลูกแมวเมียว หนูมาลีมีลูกแมวเมียวคนมันดูคล้ายสำลี หนูมาลีไปเที่ยวที่ใด เที่ยวที่ใด เที่ยวที่ใด หนูมาลีไปเที่ยวที่ใดลูกแมวตามไปทันที
Okay.